พันธุ์ไหนเหมาะกับพื้นที่ของเรา พอเราพบแล้วว่าพันธุ์นี้เหมาะแล้วนะมีความทนทานต่อโรคเจริญเติบโตดีถูกกับดินแถวนี้เนี่ย เราก็จะแนะนำให้ชาวไร่นะครับ แค่แนะนำก็ยังไม่พอนะฮะเรายังมีเอามาแจกบ้างเอามาให้ยืมบ้างนะฮะอย่างเช่นโครงการปีนี้เนี่ยมีทั้งแจกทั้งยืมเยอะแยะเลยนะครับก็มาดูที่ไร่บริษัท อันนี้ก็คือลดความเสี่ยงให้กับชาวไร่ไม่ต้องไปลองนะเรื่องพันธุ์เรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำไร่บริษัทของบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีของเราเนี่ยเจตนาเราคือเพื่อช่วยเหลือชาวไร่นะครับ แล้วพันธุ์อ้อยล่ะ พันธุ์อ้อยทำไม พันธุ์อ้อยไร่บริษัทไม่ลอกกาบใบ ที่ไม่ลอกกาบใบเพราะว่า เรามีเหตุผลนะครับเนื่องจากกาบใบอ้อยเนี่ยกาบอ้อยเนี่ยกาบใบเนี่ยเห็นไหมถ้าเราลอกออกสิ่งที่เราพบก็คือตาอ้อย <laughs> ตาอ้อยนะฮะเนี่ย การที่เราไม่ลอกกาบใบเพราะว่าเราต้องการให้กาบใบเนี่ยปกป้องตาอ้อยไว้นะครับถ้าเราไปลอกกาบใบ ตาอ้อยมันก็จะโผล่ขึ้นมาเงี้ย โอกาสเสี่ยงโดนแดดโดนฝนหรือโดนสิ่งกระทบกระเทือนหรือเวลาเรามาตัด พันอ้อยแล้วมันกระแทกกันนะตาอ้อยช้ำมันจะไม่เกิดนะเราก็เลยไม่ลอกกาบใบนะครับนี่ก็คือคำตอบนะครับ พอถึงสูงสุดเขาก็จะลงลงมาเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะมีอย่างน้อยพันอ้อย 2,000 นะฮะไว้สำหรับตัดต้นหีบมีพันเบาหรือว่าพันที่มันแก่เร็วเอาไว้ตัดต้นหีบแล้วพันปานกลางพันหนักที่ตัดไว้ปลายหีบอย่างนี้นะครับ อย่างตอนนี้ไร่บริษัทเองแล้วก็บริษัทน้ำตาลไทยอุดรของเราเองเนี่ย เราก็แนะนำว่า ควรจะปลูก อ้อยขอนแก่น3เหมือนเดิมนะฮะแต่ควรเสริมด้วยพันธุ์อู่ทอง5ซึ่งเป็นพันธุ์เบาแต่ว่าให้ CCS สูงพันธุ์แก่เร็วนะฮะก็เอามาตัดต้นหีบนะฮะแล้วก็เราก็มี LK11 หรือกำแพงแสนไว้ มาเป็นพันท้ายช่วงท้ายๆนะฮะเวลาปลายหีบก็ตัด LK11 เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นควรจะมี 2-3 เบอร์นะ 2-3 พันสำหรับทำอ้อยหีบครับ คุณว่าเนี่ยลำอ้อยทั้งลำเนี่ยมีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ลองทายดูสิฮะ ทั้งหมดของอ้อยเนี่ยมีแต่น้ำนะฮะ น้ำมหาศาลเลยในนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำสำคัญนะฮะ ปลูกอ้อยไม่มีน้ำก็ลำบากนะฮะอาศัยเทวดามา ฉี่รถอ้อยนะฮะแล้วมันมาตามนัดกับเราบ่อยไหมเทวดาก็ผิดนัดฮะต้องไปหลายที่บางทีทางนู้นเขาบนด้วยหัวหมูก็ไปอ้าวไอ้ทางนู้นบอกบนด้วยเค้กอร่อยๆไปอีกไอ้ทางนู้นบอกบนด้วยกัญชาเอาไปอีก กว่าจะมาถึงไรเราบนด้วยอะไร เราบนบานศาลกล่าว ด้วยขนมทองหยิบทองหยอดเผอิญว่าเทวดาไม่ชอบก็เลยไม่มาฉี่ให้ใส่ไร่เรา <laughs> อ้าวกลายเป็นอย่างนี้ เรา control น้ำกับเทวดาไม่ได้ แต่เราสามารถ control น้ำ โดยที่เราไม่ต้องอาศัยเทวดาได้ ด้วยการขุดบ่อบาดาลนะเจาะบ่อบาดาลก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ลงทุนไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณบ่อหนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นนะครับ แต่อยู่กับคุณตลอดชาตินะฮะ จนกว่าคุณจะทำให้บ่อมันล่มหรือมันตันนั่นแหละนะครับ บ่อหนึ่งสักยี่กับอ้อยสัก20ไร่ ก็เหมือนที่เห็นอยู่นี่ฮะแปลงที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย19ไร่นะฮะบาดาลบ่อเดียวใช้บาดาลแค่บ่อเดียวนะครับแล้วเราก็ให้น้ำในช่วงที่เป็นหน้าแล้ง นะช่วงหน้าแล้งให้น้ำ ช่วงหน้าฝนก็ไม่ได้ให้ละสบายละ